สวัสดีครับเ c ซีและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับมาตามกันต่อเนาะเราพัฒนานะครับหดที่แล้วก็ถือวันหลุดไปนะครับครับเรามาดูเลยเนาะไม่เสียเวลานะครับ เราพัฒนาที่สามสิบเ็ดือน7จ็ดปศสองพันหนึร้อยหกสิบเจ็ด <c oughs> ก็ต้องกราบขอโทษขอไปสมาชิกด้วยนูะนเสียงไม่ยังไม่ปกติดีนะครับ เรามาดูนะครับดูจุดวินกันก่อนนะครับเราพัฒนาวันที่31เดือน7พศ2567่กเ็เนาะก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับก็ออกผลเดี๋ยวออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์าเลขเด่นนะครับจาก0นย์ถึง9กนะครับก็คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ก็ทุกแนวทางเนาะไม่มีใครทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับดังนั้นการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการนําแนวทางไปใช้นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับข,อ,ขอให้สมาชิก f c และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับเรามาดูชุดวินนะครับเราพัฒนา วันนี้จุดปีนผมให้ห้าตัวเนาะให้ไปห้าตัว ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกไม่ตัดดีกว่าเนาะเอาไป6ตัวเลยนะครับพอตัดแล้ววอนั้นเลขมันจะออกศูนย์หนึงเก้าหกสองสี่ ับเรามาดูเล็กเด่นกันอันนี้ผมให้เด่นที่ศูนย์กับ1น่งศูนย์กับหนึ่ง แต่ตัวเน้นผมเน้นในทีลัางน,นะครับก็จับใหซี 4, จอใหซีชุด สามศูนย์กับห้าศูนย์หนึ่งสองยี่สองกับหนึ่งหกนะครับในสี่ชุด ส่งนเลขเด่นมันก็อยู่หนึ่งกับ0ูนสามารถจับได้เนาะในนี้ไม่มีเลขค้าเนาะกบส่วนเลขตัวกันกันเบอรให้ทีลหนึ่งหนึ่ง 三啊 Kok ngedusi itu, lah. สามศูนย์สองหนึ่งหรือสามศูนย์หนึ่งสองก็ได้เหมือนกันเพราะนีคืออย่างทางเราพัฒนาเนาะรเราไปดูตัวเน้นนะครับผมเน้นในที่เลขหนึ่งสามตัวก็จับในชุดนี้นะครับเน้นในชุดนี้เน้นไปที่ สองชุดนี้ก็ระวังเล็หนึ่งด้วยนะครับระวังเด็กกันระวังเด็กเปิ้นนะครับก็ตามนี้นะครับแนวทางเราพัฒนานะครับส่วนใครที่ไม่ชอบตัวที่ผมจับนะครับก็จับในชุดวินก็ได้นะครับให้หยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับก็หลัก จะเอาไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับมีโอ,อกาสมาได้ทุกทั้งหน้าทั้งหลังเนาะนะครับก็มนนกีถ้าเป็น1ก็จะเป็นอถ้าเป็นศูก็จะเป็น0 9 0 6 0 2 0 4าหรือจับเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ0 1นย์หนะครับทั้งหมก็จับไปแล้วนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้เนะเาะแนวต่างเราพัฒนาเราพัฒนาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันหร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ,บ,รรบวันนี้ก็เสียงยังเบาเนาะเสียงยังไม่ปกติดีเท่าไหร่นะครับ mm. ก็ขอให้สมาชิกเอฟซีและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็โชคดีในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันหร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้โชคโดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ सवा का